โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Clans นะครับ วันนี้เป็นวัน วอลลีก วันแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตี วอลลีก บ้านผมเป็นบ้านลำดับที่หนึ่งนะครับ เจอกับบ้านลำดับที่หนึ่งเป็นบ้านเลเวลสิบสามนะครับ บ้านผมเป็นบ้านเลเวลสิบสอง ป้อมเขาเวลสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะตีได้กี่ดาวนะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ โกเลมกับแม่มดนะครับ ไปลุยกันเลยครับ อันดับแรกผมจะจัดการป้อม ป้อมอินทรีกับเครื่องยิงหินนะครับ โอเค พังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยโกเลมลงไปนะครับ ผมจะ ผมจะเข้าจากทางด้านล่างนะครับ ปล่อยแม่มดลงไปนะครับ โอเค คิงของเราเข้าไปด้านในนะครับ ก็ได้มาหนึ่งดาวแล้วนะครับ โอเค สองดาวเป็นที่เรียบร้อย เก็บสามดาวน่าจะยากนะครับ เพราะบ้านเขาเป็นบ้านเวลสิบสามแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์สามดาวนะครับ มีเปอร์เซ็นต์อยู่ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทหารของเราเข้ามานะครับ เผื่อป้อมลาวานะครับ โจมตีแรงมาก ควีนเราก็ตายไปแล้ว เหลือแค่เจ้าโครงกระดูก ไม่กี่ตัว เวลาก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ โอเค เราจัดสามดาวไปเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ บ้านเขาเป็นบ้านเวลสิบสามนะครับ แต่ของผมเป็นแค่เวลสิบสอง แต่เราสามารถทำสามดาวได้ โอเคครับ สำหรับ วอลวันที่หนึ่งก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
You don't know me.